อะไรอ้วน ฮะ อ้วนจะเอาอะไร หืม กะทิเอาอะไรลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอะไรครับ แมว เจ้าอ้วน หืม งอแงแล้วอะ เถียงเดี๋ยวเหอะ ไม่ใช่กะทิงอแง ใช่ไหม กะทิงอแง ใช่ป่ะ เฮ้ย หืม อะไร เนี่ยหน้าเนี่ยโอ้ยเละหมดแล้วเนี่ยหน้ากะทิเนี่ยฮะ เนี่ย ตอนโดนตบนี่คงหลับตาทันเนาะ ไม่งั้นหน้าแหก กะทิอ่ะ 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 ไปไหนอ้วน ว้าย อ้วนเอาอะไร หืม งอแงเอาอะไร อ้วน เอาอะไรครับ ไหนเดินไปไหนจะเอาอะไร ไหนกะทิ ไหนเอาอะไรนำหน้าไปดิเอาอะไร เอาอะไรล่ะ ฮะ แม่ดูดฝุ่นอยู่ เอาอะไรเอาอะไร ก็กะทิทำฝุ่นเยอะแม่ต้องดูดฝุ่นฮะ ไหนไหนอะไรอะไร อะไรอะไร ไหนไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้องอยู่ในตู้นะแน่ๆเลย อะไรกะทิ อะไรอยู่ในตู้ กินกี่รอบแล้ววันเนี้ย กระดาษกระดาษแป๊บนะ แป๊บนะ